Have you ever
Damn. Yeah.
สวัสดีครับน้องๆนะครับพบกับพี่แฮนด์ Eduzones อีกครั้งครับกับรายการ Talk About Dek-Ad นะครับผม ครับสำหรับนะครับวันนี้นะครับก็นะครับเรื่องที่จะมานะครับมาพูดคุยกับน้องๆนะครับผ่านรายการก็คือเรื่องของนะครับเส้นทางนะครับสู่มหาวิทยาลัยนะครับในปีการศึกษาหน้านะครับหรือว่า 2561 นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับหลังจากที่นะครับไม่ได้มีการพูดคุยกับน้องไปนะครับสิ่งที่นะครับน้องๆนะครับยังสงสัยอยู่มากก็คือนะครับ สรุปแล้วครับณตอนนี้นี่คือยังไงนะครับ ในปีหน้านั้นจะมีการรับทั้งหมดกี่รอบนะครับรับยังไงใช้ข้อสอบอะไร นะครับครับแค่ก็เลยนะครับรวบรวมคำถามต่างๆที่น้องถามมานะครับมาเอามาสรุปนะครับให้น้องๆเคลียร์ชัดกันไปเลยครับสำหรับวันนี้นะครับโดยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอาจจะมีการนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับจากที่ประชุมทบอนะครับที่ประชุมกันเมื่อวันที่18ธันวาคมปีที่แล้วนะครับผมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเส้นทางนะครับสู่มหาลัยของเด็ก61นะครับก็จะมีนะครับชื่อเรียก นะครับอย่างเป็นทางการนะครับว่าระบบนะครับการคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 นะครับโอ้โหยาวเฟื้อยเลยนะครับ <laughs> แต่นะครับแต่น้องๆเนี่ยนะครับจะ เข้าใจนะครับหรือว่าคุ้น หูกับชื่อนี้มากกว่านั่นก็คือ เอนทรานซ์ 4.0 นั่นเองนะครับเพราะว่านะครับสื่อต่างๆนะครับก็จะนำเสนอว่าระบบการคัดเลือกเข้าศึกษาในปีหน้านั้นนะครับชื่อว่านะครับระบบ เอนทรานซ์ 4.0 นะครับซึ่งชื่อนี้นะครับไม่ได้มาจากทปอครับแต่มาจากการมาจากสื่อมวลชนต่างๆนะครับที่เรียกนะครับให้น้องๆนั้นเข้าใจและก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ระบบการศึกษาใหม่นะครับหรือระบบการคัดเลือกใหม่นะครับในปีหน้านั้นนะครับจะมีแนวทางการคัดเลือกอย่างไรนะครับเรามาฟังกันนะครับสำหรับนะครับแนวทางการคัดเลือกนะครับ ในปีหน้านั้นนะครับที่ทปอนะครับได้แจ้งออกมานะครับก็จะมีการหลักๆอยู่5ข้อด้วยกัน นะครับ5ข้อนี้นะครับจะเป็นบอกเหตุผลว่าทำไม ถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้านะครับข้อแรกเลยครับที่ทปอนะครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ นะครับในทุกปีที่ผ่านมานะครับนักเรียนนะครับในการเรียนเนี่ยนะครับ ตอนอยู่ม.6 เนี่ยนะครับจะเรียนไม่ค่อยมีสมาธิหรอก นะครับเพราะว่าต้องเรียนแล้วพะวะพะวง นะครับในการสอบ นะครับเพราะว่านะครับการสอบต่างๆนะครับในการคัดศึกษาในการสอบคัดเลือกเข้ามหาลัยเนี่ยนะครับจะอยู่ระหว่างที่น้องเรียนชั้นม.6 นะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบแกดแพด นะครับการสอบวิชาสามัญ ก็ดีนะครับแล้วก็การสอบนะครับเข้าสอบตรงนะครับในการสอบเข้ามหาลัยต่างๆนะครับฉะนั้นทบอนะครับก็เลยต้องการที่จะนะครับ ให้นักเรียนนะครับอยู่ในห้องเรียนม.6 จนจบม.6 ต้องไม่มีการสอบ นะครับในระหว่างที่น้องๆนะครับเรียนชั้นม.6 นะครับข้อ2ก็คือนะครับน้องๆนะครับจะต้องนะครับไม่มีการวิ่งรอกในการสอบ นะครับที่ผ่านมาครับในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับน้องๆก็ต้อง วิ่งไปสอบหลายที่ นะครับโอ้โหสอบหลายช่วงไม่ว่าสอบหลายที่อีกนะครับเช่นนะครับน้องๆนะครับอยู่กรุงเทพนะครับแต่อยากจะเรียนม.เชียงใหม่อยากเรียนม.ขอนแก่นนะครับน้องๆก็ต้อง นะครับตีตั๋ว หรือขับรถไปเองหรือว่านั่งรถไปนั่งเครื่องไปครับวิ่งไปสอบนะครับตามม.ต่างๆนะครับหรือว่าเด็กต่างจังหวัดนะครับที่อยู่เชียงใหม่ขอนแก่นอยู่ภาคใต้นะครับอยู่สงขลาอะไรเงี้ยถ้าอยากเรียนธรรมศาสตร์อยากเรียนจุฬานะครับก็ต้องขึ้นมากรุงเทพเข้ามาในกรุงเทพนะครับมาสอบ นะครับโอ้โหทั้งเสียทั้งเวลาครับเหนื่อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทบอ.คือต้องการนะครับให้ไม่ให้ปีหน้าเนี่ยน้องๆพอเลย ไม่ต้องวิ่งลอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะจัดการสอบนะครับทีเดียวเลยนะครับแล้วก็พอเมื่อมีการวิ่งลอกในการสอบแล้วเนี่ยนะครับ นอกจากจะเหนื่อยแล้วนะครับเสียเวลานะครับแล้วก็เหนื่อยในการเดินทางแล้วน้องๆก็ต้อง เสียเงิน นะครับเพราะการเดินทางไม่มีทางไม่มีฟรีนะครับค่าน้ำมันนะครับน้องก็ต้องเสียเงินนะครับเสียเงินไม่ว่าครับเข้ามาสอบก็ต้องเสียค่าที่พักครับเสียค่ากินอีกนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3นะครับก็คือนะครับระบบการรับนะครับ ต้องไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายนะครับของนักเรียนมากเกินไป นะครับเมื่อตัดการวิ่งรอกออกนะครับก็คือเงินแน่นอนครับก็จะไม่ต้องใช้นะครับก็คือจะลดลงไปด้วยนะครับตาม ถ้าเกิดน้องๆไม่ได้วิ่งรอกในการสอบปุ๊บเงินก็จะลดลงไปด้วยภาระน้องก็จะลดลงนะครับผมข้อ4ครับ นักเรียนนะครับต้องมีนักเรียนมีสิทธิ์เลือกสาขาที่ต้องการเรียน นะครับหมายความว่าครับนักเรียนก็คือจะ มี ชี้ชัดไปเลยว่านะครับอยากจะเข้า นะครับตรงไหนมีสิทธิ์นะครับให้เลือกนะครับก่อนที่จะ ตัดสินใจว่าจะเรียนมนั้นๆนะครับให้มันชัดเจนนะครับผมแล้วก็นะครับมหาวิทยาลัยนะครับและก็สถาบันนะครับสามารถเลือกนักเรียนตรงกับความต้องการของตนเองได้ นะครับนี่ก็คือนะครับ5แนวทางนะครับที่ทบอ.ออกมานะครับว่าครับปีหน้าเนี่ยนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบแล้วเนี่ยนะครับยึดนะครับ5แนวทางหลักๆนี้นะครับผม ซึ่งนะครับ5แนวทางนี้นะครับสรุปแล้วนะครับก็คือแก่นของมันก็คือนะครับทบอ.นะครับต้องการให้นักเรียนนะครับ1คนนะครับมี1สิทธิ์นะครับแล้วก็ยืนยันสิทธิ์ได้เพียง1ที่นั่งเท่านั้น นะครับ1คน1สิทธิ์1ที่นั่ง นะครับทำไมถึงยึดตรงนี้เป็นแก่น เพราะว่าที่ผ่านมานะครับ1คนนะครับจะมีหลายสิทธิ์นะครับแล้วก็สามารถกักได้หลายที่นั่ง นะครับ ปัญหานี้นะครับเกิดมานานนะครับซึ่งทปอนั้นพยายามแก้ นะครับมาสักพักแล้วนะครับการแก้ปัญหาของทปอก็คือที่ผ่านมาก็คือการมีนะครับระบบ Clearing House นะครับระบบ Clearing House ออกมาตั้งแต่ปี 55 นะครับออกมาเพื่อนะครับแก้ปัญหาตรงนี้เลยนะครับคือต้องการให้นะครับนักเรียนนะครับ สอบกี่ที่ก็ได้นะครับแต่น้องๆนะครับสามารถยืนยันสิทธิ์ได้เพียงแค่ 1 ที่เท่านั้น 1 ที่เท่านั้น นะครับเพราะว่านะครับ น้องๆนะครับเมื่อก่อนนี้นะครับสอบปุ๊บนะครับก็สามารถยืนยันสิทธิ์ได้กี่ที่ก็ได้ ครับสอบติด3ที่ก็สามารถยืนยันสิทธิ์ได้3ที่นะครับการทำอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับการทำอย่างนี้ทำให้เกิดปัญหานะครับการกักที่เรียน นะครับน้องคนไหนนะครับที่เตรียมตัวมาดีสอบเก่งหน่อยก็นะครับสอบหลายที่ติดหลายที่ก็สามารถกักที่เรียนไว้ได้ นะครับผลเสียเกิดขึ้นแน่นอนครับเมื่อการกักเกิดขึ้นปุ๊บก็จะมีคน นะครับอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ <laughs> ครับจะสอบไม่ติด นะครับเพราะว่ามีคนนะครับอย่างเงี้ยครับมาคอยกักที่เอาไว้จะเอาที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะก็คือกักไว้ก่อนค่อยตัดสินใจทีหลัง นะครับไม่เคลียร์สักทีนะครับ หนึ่งนะก็คือปัญหาก็คือนะครับก็คือคนอื่นก็จะนะครับไม่มีที่เรียนเพราะว่าโดนปัญหาการกักที่เรียน2เลยครับก็คือมหาลัยนะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็จะไม่รู้ยอดจริงๆสักทีนะครับว่าสรุปแล้วจริงๆเนี่ยคนที่สอบติดนะครับเนี่ยยืนยันสิทธิ์เนี่ยจะเรียนจริงๆไหม นะครับพอถึงเวลาเรียนจริงๆนะครับคนที่ยืนยันสิทธิ์ไปแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเรียน นะครับเพราะว่านะครับไปเรียนที่อื่น นะครับทบก็เลยเกิดก็เลย นะครับ ออกนะครับระบบ Clearing House ออกมา แล้วที่น้องๆสงสัยว่าอ้าวออกมาตั้งแต่ปี55แล้วทำไมถึงยังไม่ชัดหรือยังแก้ปัญหาไม่ได้เหรอพี่แฮนนะครับก็คือ ยังแก้ปัญหาได้ ไม่ครบนะครับหรือว่าไม่ชัดพอเพราะว่านะครับมหาลัยก็ทุกบางมหาลัยก็ไม่ได้เข้าร่วม นะครับไม่ได้เข้าร่วม Clearing House นะครับปีแรกออกมา25ที่ถึงแม้ว่าจะมีการเข้าร่วมมา เยอะขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกโครงการจะเข้าร่วมบางโครงการบางมหาลัยก็ยังไม่ได้เข้าร่วมเพราะฉะนั้นปัญหานะครับการกักที่เรียนนะครับก็ยังจะเกิดขึ้นอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นทบอเลยต้องการปี61เนี่ย นะครับขอให้จบปัญหานี้สักทีนะครับต้องการให้น้องๆทุกคนนะครับมีนะครับ1คนนะครับมี1สิทธิ์แล้วก็เลือก ยืนยันสิทธิ์ได้1ที่นั่งนะครับจริงๆสักที นะครับ ระบบ Clearing House เนี่ยนะครับก็ นะครับก็คือจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็คือกฟอ.ต้องการ เหมือนคล้ายๆบังคับใช้นะครับ Clearing House เนี่ยนะครับให้มันศักดิ์สิทธิ์ นะครับใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับของระบบนี้ตามที่ตั้งใจไว้จริงๆนะครับผมอ่ะนะครับทีนี้นะครับเรามาดูเลยนะครับรู้ถึงแนวทางนะทำไมทบอ.ถึงเปลี่ยน นะครับระบบต่างๆนะครับทีนี้มาดูว่านะครับในปีหน้านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรบ้าง นะครับผมหลังจากที่มีข่าวนะครับออกมานะครับซึ่งข่าวตรงนี้เกี่ยวกับข้อสอบกลางหรือว่าข้อสอบใหม่นะครับซึ่งตรงนี้มีน้องๆนะครับ inbox เข้ามาถามมากมายว่าสรุปแล้วเนี่ยปี61เนี่ยจะมีข้อสอบใหม่ไหมนะครับจะได้ใช้ข้อสอบใหม่ไหมหรือยังไงครับสรุปแล้วนะครับจาก การประชุมล่าสุดนะครับเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับทบอ.ก็บอกแล้วว่าข้อสอบกลางเนี่ยในปี61เนี่ย ยังไม่ทัน นะครับยังเสร็จไม่ทัน นะครับจะนะครับเสร็จทันในปี62งั้นข้อสอบกลางนะครับปีหน้านะครับยังไม่มีนะครับจะมีในปี62นะครับ แล้วอะไรยังมี นะครับอะไรยังมีนะครับ อะไรยังมีก็คือนะครับยังมีเหมือนเดิมครับ GAT PAT ยังอยู่ครับวิชาสามัญยังมีครับโอเน็ตยังต้องสอบครับแล้วก็ Admission ยังไม่ไปไหน นะครับสิ่งที่พี่รุ่นพี่เรานะครับเจออยู่นะครับในปี หน้านะครับน้องม.5 ขึ้นม.6 ในเด็ก61ก็ยังจะเจออยู่ วิชาพวกนี้นะครับจะถูกจัดสอบนะครับมาหลังจบม.6 ก็คือประมาณเดือนมีนาคมนะครับถึงเมษายน นะครับช่วงนั้นนะครับโดยนะครับที่แตกต่างอีกอันนึงก็คือนะครับ GAT PAT นะครับ GAT PAT ในปีหน้านะครับผมจะเหลือแค่ รอบเดียว นะครับไม่มี2รอบนะครับเหมือนรุ่นพี่ๆที่ผ่านมาแล้ว นะครับจริงๆ GAT PAT ปีแรกเนี่ยมี4รอบนะครับเหลือ2รอบและปีหน้าจะเหลือรอบเดียวแล้วนะครับนั่นก็คือนะครับข้อแตกต่างนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดู นะครับมาเจาะเลยว่านะครับในปีหน้านะครับเส้นทางนะครับที่น้องๆนะครับจะเข้าสู่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับจะมีทางไหนบ้างนะครับมีกี่รอบนะครับทั้งหมดนะครับในปีหน้านะครับน้องๆนะครับ จะมีเส้นทางในการเข้านะครับได้อยู่ด้วยกันทั้งหมด5รอบด้วยกัน นะครับรอบแรกก็คือนะครับการรับเรียนโดยใช้แฟ้มสะสมผลงานหรือว่า portfolio รอบนี้จะไม่มีการสอบเลยวัดกันที่ผลงานนะครับรอบ2ก็คือนะครับระบบโควต้านะครับหรือรับตรง โดยใช้คะแนนที่มหาวิทยาลัย สามารถดำเนินการได้เอง รอบ 3 คือระบบ Clearing House รอบที่ 1 รอบที่ 4 คือระบบ Clearing House รอบที่ 2 รอบสุดท้ายคือระบบ รอบรับตรงอิสระ โอเคครับทีนี้มาเจาะทีละเส้นทางเลยนะครับว่าน้องต้องใช้เวลาสอบ ใช้วิชาอะไรในการสอบนะครับสอบช่วงไหนบ้างนะครับมาดูกันนะครับเริ่มจากรอบแรกนะครับรอบแรกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับครับนั่นก็คือนะครับการรับเรียนโดยใช้แฟ้มสะสมผลงานนะครับหรือว่า portfolio โดยไม่มีการจัดสอบ นะครับ รอบนี้ไม่มีการสอบนะครับน้องๆไม่ต้องสอบใช้แฟ้มยื่นใช้ผลงานโชว์ นะครับมหาลัยจะดูที่ผลงานของน้องๆนะครับ เกณฑ์การพิจารณานะครับมาจากนะครับการสอบสัมภาษณ์ นะครับบวกกับผลงานน้องๆที่อยู่ในแฟ้มสะสมผลงานหรือว่า portfolio นะครับ โควต้าอะไรบ้างนะครับที่อยู่ในรอบแรกรอบนี้นะครับก็เช่นนะครับโควต้านักกีฬาแน่นอนครับวัดที่ผลงานอยู่แล้วนะครับผมใครเคยแข่งอะไรมาระดับไหนครับก็นะครับตรงตาม คุณสมบัติไหมนะครับก็คือนะครับสามารถนำไปสมัครได้ นะครับผม โควต้านักดนตรี นะครับโควต้าโอลิมปิกโควต้าเรียนดีนะครับโควต้าเด็กดีมีคุณธรรมโควต้าต่างๆที่เป็นผลงาน ไม่ใช่การสอบ นะครับน้องๆก็สามารถเรียนถ้าตัวเองมีผลงานสะสมไว้ก็เอาไปโชว์เอาไปสมัคร นะครับเพื่อเข้าสู่มหาวิทยาลัย นะครับการรับรอบนี้นะครับจะเริ่มรับสมัครเดือนตุลาคม ประมาณปิดเทอม1เนาะนะครับ ถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับปี60 ปี60รับก่อนเลยนะครับผมตุลาคม ถึงธันวาคม นะครับดำเนินการสมัครนะครับสมัครเสร็จประกาศผลปุ๊บน้องๆนะครับ ต้องยืนยันสิทธิ์นะครับเลยนะครับยืนยันสิทธิ์ รอบนี้นะครับจะอยู่นะครับประมาณเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ในปี61นะครับสอบติดปุ๊บยืนยันสิทธิ์ปั๊บ น้องๆก็จะโดนตัดสิทธิ์ในการยื่นเข้ามหาลัยในอีก4รอบที่เหลือ นะครับไม่มีสิทธิ์ไปกักที่คนอื่นเขาแล้วนะครับ ตัวเองมีที่เรียนแล้วตัวเองไม่มากักแล้วนะครับนอนรอเลยนะครับอย่าให้จบม.6 ประคองตัวนะครับก็คือ เข้ามหาลัยได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับถ้าน้องๆคนไหนสามารถ สอบเข้านะครับในรอบนี้ได้นะครับ รอบที่2ครับ ชื่อว่านะครับระบบโควต้านะครับหรือรับตรงโดยใช้คะแนนที่มหาวิทยาลัยสามารถดำเนินการได้เองนะครับรอบนี้จะมีด้วยกัน3รูปแบบหลักๆนะครับรูปแบบแรกแบบที่1ก็คือนะครับเช่นโควต้าต่างๆครับเช่นโควต้าพื้นที่นะครับรับเด็กตามภูมิภาคต่างๆเช่นมช.มข.เป็นต้นนะครับหรือว่าพวกโควต้าแพทย์ต่างๆนะครับเพราะว่าโควต้าเหล่านี้นะครับ จะมีมหาวิทยาลัยจะมีการจัดสอบเอง นะครับจะมีการจัดสอบเอง นะครับน้องๆก็เพราะมันก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่ารับเด็กตามภูมิภาคอยู่แล้วนะครับน้องก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากนะครับผมนี่คือรูปแบบแรกนะครับ แบบที่2นะครับก็เป็นการรับตรงทั่วไปเหมือนที่ยังมีอยู่นะครับก็คือมหาลัยจะจัดสอบเอง นะครับบางคณะอาจจะต้องจัดสอบเองเช่นอาจจะเป็นพวกคณะสถาปัตย์ หรืออะไรพวกนี้ที่ต้องออกข้อสอบเฉพาะออกมาเอง นะครับน้องๆก็ไปสอบ นะครับรูปแบบที่3นะครับ ก็คือรูปแบบนี้ก็ในปีนี้ก็เจอเยอะสุดตั้งแต่60ก็คือรูปแบบที่มหาวิทยาลัยนะครับจัดสอบเอง รับสมัครเองแต่ว่าไม่ได้ออกข้อสอบก็คือใช้คะแนนจากข้อสอบ กลางจากสทศ ก็คือนะครับ O-NET GAT PAT วิชาสามัญ เป็นต้น นะครับผม โดยรูปแบบนี้นะครับจะรับสมัครนะครับมหาลัยจะเริ่มรับสมัครกันในช่วงเดือนมกราคมนะครับในปี61นะครับน้องๆอยากเข้าที่ไหนก็สามารถสมัครได้ที่นั่นเลยสมัครกี่ที่ก็ได้ครับถ้าเขาเปิดนะครับอยู่ในรอบนี้น้องก็สมัครที่ไหนก็ได้นะครับที่เขาเปิดน้องก็ไปสอบ นะครับไปสอบนะครับแต่นะครับเมื่อสมัครแล้วติดแล้วนะครับน้องๆสามารถยืนยันสิทธิ์ได้เพียงแค่1ที่เท่านั้น เช่นน้องๆไปสอบนะครับรอบนี้ น้องๆสมัครไปสัก3มหาวิทยาลัยติดหมดเลย นะครับน้องแต่น้องๆนะครับพอถึงเวลายืนยันสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยน้องๆสามารถเลือกได้เพียงแค่ ที่เดียว ครับก็เหมือนระบบ Clearing House ในปัจจุบัน นะครับในที่เด็กที่น้องพี่รุ่นพี่60จะเจอนะครับก็คือสมัครรับตรงเนี่ยกี่ที่ก็ได้ นะครับถ้ามหาลัยนั้นเข้าร่วมปุ๊บก็ไปยืนยันสิทธิ์ ต้องยืนยันสิทธิ์พร้อมกัน นะครับน้องติด3ที่น้องสามารถเลือกได้ที่เดียวเลือกเสร็จปุ๊บน้องก็จะโดนตัดสิทธิ์ในการรับ รอบที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็น Clearing House รอบที่1 Clearing House รอบที่2นะครับเป็นต้น นะครับ อ่ะมาถึง รอบที่3ครับรอบที่3ครับชื่อว่าระบบ Clearing House รอบที่1นะครับหรือว่าระบบรับตรงร่วมกัน นะครับรอบนี้นะครับน้องๆนะครับอาจจะเป็นการเลือกคณะ คล้ายๆคล้ายๆครับ admission ก็คือสามารถเลือกได้4อันดับ คะแนนมาจากอะไรครับคะแนนก็จะมาจากข้อสอบนะครับที่สสสจัดสอบนะครับก็ GAT PAT เช่น GAT PAT นะครับหรือวิชาสามัญ นะครับหรือว่าผลคะแนน O-NET นะครับแล้วก็อาจจะมี GPAX เข้ามาเอี่ยวด้วย นะครับซึ่งรอบนี้นะครับสัดส่วน น่าจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ชัดเจนนะครับหรือว่ามหาลัยจะกำหนดเองเดี๋ยวทบจะกำหนดเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะครับแต่ใช้คะแนนพวกนี้แล้วน้องเลือกได้4อันดับและน้องๆสามารถติดได้ทั้ง4อันดับเลย4ที่เลยครับถ้าน้องคะแนนผ่านหมดน้องก็จะติดหมด ที่น้องๆเลือก ไม่เหมือน admission ครับ admission ก็คือเลือก4ที่นะครับติดอันไหนก็คืออีก3ที่ก็โดนตัดไปเลย นะครับแต่น้องๆเลือก4ถ้าคะแนนน้องๆสูงผ่านหมดก็คือ ติดหมด นะครับผ่านการคัดเลือกได้สูงสุดทั้งหมด4อันดับเลย นะครับแต่ พอถึงเวลายืนยันสิทธิ์ก็ น้องสามารถยืนยันสิทธิ์ได้เพียงแค่1ที่เท่านั้น นะครับน้องๆก็ใครติดเยอะก็ลำบากใจหน่อยนะครับใครติดที่เดียวก็ไม่ต้องเครียด นะครับใครไม่ติดเลยก็ใจเย็นๆนะครับยังมีรอบที่เหลืออยู่ นะครับแต่ถ้าใครติดรอบนี้นะครับติดเยอะหน่อยก็เลือกได้เพียงแค่ที่เดียว เท่านั้นนะครับรอบนี้นะครับจะมีการยื่นคัดเลือกเนี่ยประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับในปี61นะครับนี่คือสำหรับ การรับรอบที่3นะครับระบบ Clearing House รอบที่1นั่นเองนะครับ มาถึง รอบที่4แล้วนะครับผมรอบที่4ครับก็ชื่อว่านะครับระบบ Clearing House รอบที่2นะครับหรือระบบคัดเลือกกลางรอบนี้ก็คือ Admission DD นี่เอง นะครับ Admission DD นี่เองนะครับเพราะว่าทบอบอกแล้วว่า รอบที่4ระบบ Clearing House รอบที่2เนี่ยก็คือนะครับยังคงใช้สัดส่วน Admission เดิม นะครับในการคัดเลือก นะครับน้องๆสามารถยื่นได้เหมือน Admission ที่ผ่านมานะครับเลือกได้4อันดับแต่ว่าผ่านการคัดเลือกได้เพียง ที่เดียวเท่านั้น ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็เหมือน Admission เลยครับ Admission เลือก4ที่ก็ติดได้แค่ที่เดียว ครับติดอันไหนก็ต้องเอาวันนั้น ครับติดอันไหนเอาวันนั้นแล้วก็ ยืนยันสิทธิ์ที่นั่น นะครับที่นั่นไปเลยนะครับรอบนี้จะคัดเลือกนะครับในเดือนมิถุนายน นะครับปี61ครับ พี่แฮนลืมไปเลยนะฮะขอพูดนิดนึงนะครับน้องๆลืมพูดไปว่าถ้ารอบที่ผ่านมาครับน้องๆติดน้องๆไม่เอาได้ไหม ก็ได้ครับน้องๆก็ไม่ต้องยืนยันสิทธิ์ ถ้าน้องยืนยันสิทธิ์ปุ๊บน้องๆก็สามารถมาคัดเลือกรอบต่อไป ได้ เพียงแต่ว่าถ้าน้องยืนยันสิทธิ์ปุ๊บแล้วน้องจะไม่มีสิทธิ์แต่น้องยังไม่อยากได้ยังไม่ถูกใจยังมั่นใจว่ารอบหน้าฉันได้แน่ก็ยังไม่ต้องยืนยันสิทธิ์ก็ได้ นะครับเพื่อไปสมัครรอบอื่นๆนะครับ นะครับนี่คือรอบที่4แล้ว4รอบที่ผ่านมานะครับถ้าน้องๆปีหน้า ยังไม่ติด นะครับยังไม่ติดก็ยังเหลือ รอบสุดท้ายให้ยังเก็บตกกันอยู่นะครับนั่นก็คือรอบที่5นะครับก็คือรับตรงอิสระ นะครับหลังจากที่4รอบที่ผ่านมานะครับ น้องๆยังไม่มีที่เรียนนะครับมหาลัยยังมีที่ว่าง นะครับมหาลัยยังเปิดสามารถเปิดรับเองจะใช้คะแนนตรสอบก็ได้จะออกข้อสอบเองก็ได้แล้วแต่ทางนี้ ฟรีเลยครับ นะครับออกเปิดให้มาคิดเองเองเลย นะครับแล้วแต่คุณแล้วครับนะครับก็คือ เก็บตกรอบสุดท้ายสำหรับน้องที่ยังไม่ติดแล้วก็มหาลัยยังมีที่นั่งว่างใน ครับมหาวิทยาลัย นะครับ นี่ก็คือ5รอบ นะครับในปีหน้าที่นะครับน้องๆนะครับเด็กม.5 ในปีนี้ต้องเจอกัน นะครับ ฟังดูนะครับก็คิดว่าเป็นไงนะครับ <laughs> ยากไหมนะครับดูฟังเหนื่อยไหมนะครับก็ ไปลองคิดดูแล้วก็ลองเตรียมตัวดูนะครับแต่ว่าสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือนะครับมาจากความหวังดีของทางทปอ.นะครับที่ครับตามแนวทางนะครับซึ่งไม่อยากให้น้องๆนั้นต้องเหนื่อยนะครับต้องวิ่งลอกนะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะก็สรุปนะครับไทม์ไลน์ของน้องปีหน้านะครับก็ ยังถือว่านะครับน้องๆก็ยังมีการสามารถสอบ คือสมัครเนาะนะครับได้ เกือบทั้งตลอดปีการศึกษาของม.6 เพียงแต่ว่านะครับในการสอบน้องจะสอบหลังจบม.6 เท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าเริ่มมาจากตุลานะครับน้องก็สามารถนะครับยื่นนะครับสมัครนะครับรับตรงของทางมหาวิทยาลัยได้แล้ว นะครับผม นะครับ การเตรียมตัวนะครับของน้องๆนะครับที่อยากจะฝาก กันไว้นะครับก็ เรียกกังวล นิดหน่อยครับก็เรื่องเดียวก็คือเรื่องของการสอบของน้องนะครับเพราะว่า มันจะ ไปสอบอัดกันช่วงเดียว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆนะครับไม่มีการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมตัวไม่ดีเนี่ยนะครับมาจัดสรรเวลาไม่ดีเนี่ยพอถึงเวลาใกล้ๆสอบ ในช่วงนั้นก็อาจจะ error ได้ นะครับรู้จะสอบอะไรดีนะครับโอ้ติดกันเหลือเกินนะครับอ่านไม่ทันนะครับฉะนั้น เตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะครับ ครับมีจะสอบอะไรนะครับก็นะครับลองมาจัดตารางตัวเองดูนะครับว่าช่วงไหนจะอ่านแกดแพดช่วงไหนจะอ่านวิชาสามัญนะครับช่วงไหนจะอ่านโอเน็ต นะครับ สำหรับน้องๆที่มีแฟ้มผสมผลงานก็ฝากเอาไว้ว่าเตรียมเลยครับนี่ก็เตรียมเลยเตรียมทำเตรียมให้ดีเลยเพราะว่ามันมาก่อนเพื่อน นะครับ สุดท้ายนะครับ อยากจะฝากไว้เพราะว่าน้องๆนะครับที่ถามมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นกังวลนะครับจะเป็นกังวลในเรื่องของการรับการอะไรนะครับก็อย่าเป็นกังวลครับยังไงก็ เราต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดนะครับในการเผชิญหน้ากับมันเพราะว่าน้องก็หนีไม่พ้น นะครับพูดตรงๆเลยก็ยังหนีไม่พ้นเพราะนั้นพยายามศึกษาหาข้อมูลนะครับซึ่งมีแฮนถ้าเกิดมีการอัปเดตข้อมูลต่างเนี่ยก็แน่นอนนะครับจะมาอัปเดตให้น้องนะครับได้ทราบกันอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ก็อัปเดตนะครับหาข้อมูล ให้ตัวเองเตรียมตัวอ่านหนังสือทำใจให้สบาย อย่าไปเครียดนะครับอย่าไปเครียดนะครับการเครียดไม่ช่วยอะไรนะครับ เอาเวลาเครียดเนี่ยไปหาตัวเองนะครับไปอ่านหนังสือไปเตรียมตัวให้มันจิตใจมันผ่อนคลายดีกว่า ครับก็ สำหรับนะครับเรื่องราวของเด็ก61ก็สำหรับวันนี้ก็จะสรุปกันมานะครับเท่านี้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามีข้อมูลอัปเดตมีการประชุมหรือมีการสรุปสัดส่วนอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับก็รับรองว่าทางเว็บไซต์ Eduzones เนี่ยนะครับก็จะนำมาอัปเดตให้น้องอย่างทันท่วงทีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับน้องครับที่มีนะครับข้อสงสัย นะครับมีปัญหาคาใจนะครับฟังแล้วยังอาจจะยังงงๆอยู่นะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามได้ตลอดเวลาครับ24 ชั่วโมงครับทาง inbox นะครับแฟนเพจ eduzones.com นะครับผมหรือว่าแฟนเพจพี่แฮน Eduzones ก็ได้นะครับก็ถามกันมาครับแน่นอนพี่แฮนก็จะไปรีบไปตอบนะครับแต่ถามที่ดึงอาจจะตอบ 10 โมงนะครับก็รอหน่อยนะครับแต่รับรองว่าตอบแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับติดตามนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่นะครับสัปดาห์หน้านะครับสำหรับการ Talk About Dek-Ad นะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
Have you ever
Damn. Yeah.